เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่มาเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูอัปเดตใหม่ไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่ง วันนี้ทุกคนนี่เลยนะครับผมมีแพ็คเข้ามาใหม่นะครับ เป็นแพ็ค SWC 2022 นะครับ ถ้าเติมกับ p o w Pay นะครับ ราคาจะถูกลงอีกเยอะเลยทุกคน แพ็คแรกนะครับจาก 959 บาทเหลือ 790 แพ็คที่ 2 นะครับ จาก 1,720 เหลือ 1,400 บาท แล้วก็แพ็คที่ 3 3,200 นะครับ เหลือ 2,625 บาทนะครับ เมื่อคุณซื้อนะครับ นี่นะครับ นี่เลยทุกคนได้ธงนะฮะได้ธงไปด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมพามาดู เดี๋ยวพาไปดูอัปเดต patch ก่อนนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูอัปเดต patch กันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อัปเดตเนี่ย 7.1.0 นะครับผม ผมเองก็เพิ่งว่างทำคลิปนะ ก็วันนี้อาจจะมาอัปเดตช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ ไม่อยากพลาดนะคลิปดีๆนะครับคลิปอัปเดตนะแบบว่าไม่ต้องมานั่งอ่านรายละเอียดเลยเนี่ยก็สามารถดู ประกอบไปก็ได้แล้วกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเป็นเรื่องของกิลนะครับผมเนี่ยเพิ่มฟีเจอร์นะครับแท็กกิลนะเพื่อให้คุณค้นหากิลได้รวดเร็วนะตาม เมื่อสมัครเข้าร่วมกิลใหม่เนาะก็จะมีในส่วนของหัวกิลรองกิลนะครับสามารถแท็กได้มากที่สุด3แท็กนะครับก็กิลอยากได้แบบไหนกิลอยากได้สาวๆหรือเปล่ากิลอยากได้ผู้ชาย หรือกิลอยากได้คนช่วยตี กิลอยากได้คนแบกหรือกิลแบบอยากได้คนให้แบบ มาดีร้านกิลให้อะไรประมาณนี้ก็นะสามารถใส่แท็กกันได้นะใส่ได้3แท็กนะครับผม เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับกิลนะก็ เพิ่มขึ้นมาให้ดูดียิ่งขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับศึกล่าบอสนะครับก็จะมีในส่วนของการปรับให้ดูนะ การเคลียร์คะแนนนะครับได้มากที่สุดเนาะก็ จะมีสถิตินะครับนี่ก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ส่วนของข้อมูลกิลเราก็จะเห็นนะครับว่าใครตีได้เยอะโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมคงต้องไปฟิตนะไปปรับ rune นะครับไปจูน rune ให้มันจริงจังแล้วนะต้องมาขิงเพื่อนในกิลนะครับเอา ให้มิดหลอดเลยเอาให้สกอร์แบบน้ำริ้วเลย <laughs> หยอกหยอกนะกิลผมก็ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะอย่าไปแข่งเอาเลยเนาะก็จะมีให้ดูตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม pop-up นะในส่วนของดูเกตบอสนะครับรายละเอียดในส่วนของศึกล่าบอสนะครับผมก็จะมี pop-up ขึ้นมาเนาะ ตรงนี้นะครับแล้วก็มี Record Battle นะครับผมBattle Record ขอไปนะฮะ ก็จะมีบันทึกการต่อสู้นะครับสามารถดูได้ยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถตรวจสอบ deck โดยที่การกด info นะก็จะมีขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยคนเนี่ยใช้ทีมนี้นะครับเคลียร์ wave ไปเท่าไหร่อะไรยังไงก็เพิ่มความสะดวกสบายในการดูให้อีกนิดนึงนะครับผม ส่วนใหญ่ปกติผมตีส่วนใหญ่นะครับก็มันตีเดิมๆเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วนะผมเอาแค่จบ wave จบ20 wave กับเคลียร์บอส7 wave ผมก็เลิกแล้ว เอาแค่นั้นแหละนะครับเพราะปกติ auto อยู่แล้วต่อมานะครับปรับปรุงฟีเจอร์ความสะดวกสบายในเกมนะครับก็ปรับปรุงในส่วนของข้อมูล monster เนาะเพื่อนๆสามารถดู rune ได้ง่ายขึ้นครับผมนี่ตรงนี้เลย ภารกิจประจำวันนะครับ จะเปลี่ยนการเพิ่มระดับ rune 3ครั้งนะครับ เป็นการเพิ่มระดับ rune artifact 3ครั้งตรงนี้ก็มีกดตรง rune นะก็จะมีขึ้นมาให้ดูแบบง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับว่าเฮ้ยไอ้ rune เนี่ยนะปกติแล้วมันจะเป็นอะไร ปกติแล้วมันจะเป็นค่าส้มๆใช่ไหม <laughs> นะครับ อันนี้เขาก็จะบวกมาให้ไปเลยแล้วกันนะว่าเนี่ยนะครับ มันจะมี อันนี้บวกมาประมาณเท่านี้เท่านี้นะเนี่ยอันนี้บวก3ไปเลยใช่ไหมปกติมันจะเป็นสีส้มขึ้นมาสมมติ rune ใช่ไหมก็เป็น23 23ตัวสีส้ม แต่ก็ไม่รู้บวกไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ต้องมานั่งกดจิ้มทีละเม็ดเอ๊ะเม็ดนี้เราบวก4หรือบวก5นะ เพราะว่ามันมีความสำคัญนะไอ้ตรงเนี้ยเวลาคนที่ทำ rune ในส่วนของ Guild War Siege War หรือว่า RTA นะครับ แล้วแบบ คือ ถ้าไม่ได้ fix แบบว่าโจทย์ว่าเฮ้ยมอนตัวเนี้ยนะครับเอ้ยมอนตัวหลักแล้วเนี่ยนะ rune ช่องสีต้องเสริมอะไรบ้างอย่างเงี้ย นะครับก็สามารถดูตรงนี้ได้ง่ายนะปกติถ้าเกิดใครที่ทำ rune จริงจังขนาดนั้นนะอาจจะต้องจดนะว่าเฮ้ยตัวเนี้ย rune ช่องเนี้ยต้องเสริมอะไรเพิ่มอีกเพิ่มอีกให้มันสุดให้มัน max นะครับอันนี้เราก็สามารถดูได้ง่ายขึ้นเนาะก็ทำให้ทำ rune ได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ลง detail หรือว่าจดขนาดนั้นนะครับต่อมานะครับการ collab Cookie Run นะจะสิ้นสุดแล้วนะครับก็สิ้นสุดวันที่6นะครับพฤศจิกายน เวลา4ทุ่มนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้วันที่27แล้ว ใครที่อยากเปิด scroll นะครับอยากให้น้อง BLUECHANEL อยากให้ ผมเปิดเนาะก็สามารถจองคิวกันได้นะครับเพราะว่า collab มันจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆวันที่6ก็หมดแล้วนะครับ พอหมดวันที่6นะครับก็จะเป็นนี่เลยทุกคนนะครับก็จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะเวลาได้เนาะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน limited นะเราอาจจะไม่ได้จากการเปิด scroll ในท่านลมนะครับหรือว่า คุกกี้กาหารเนาะนะครับ skill เหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างกันตรงที่ชื่อ skill แล้วก็รูปร่างหน้าตานะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นใครที่เปิดนะใครที่เปิดได้นะครับหลังจากอัปเดต 7.1.0 เนี่ย ก็จะได้เนาะเป็น ใครเป็นพุดดิ้งนะปกติเป็นใครโฮลี่เบอรี่ใช่ไหม นะครับก็จะเป็นพุดดิ้งนะครับผมพุดดิ้งก็น่ารักนะแต่โฮลี่เบอรี่มันก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออภัยครับ <laughs> ไอตัวนี้ไม่ใช่โฮลี่เบอรี่ทุกคนไอตัวนี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเพียวนิลาครับผม อันนี้คือเพียวนิลานะทุกคนนะเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นพุดดิ้งนะขออภัยด้วยนะครับ พอเจอหน้าน้องป้าเนี่ย <laughs> นึกออกเลย <laughs> จากโฮลี่เบอรี่นะก็จะกลายเป็นนะครับองค์หญิงมากะลองนะครับผมก็น่ารักขึ้นมานะ ผม ขาดแค่3ท่านหลักนะองค์หญิงมากะลองเนี่ยที่มันเป็นโฮลี่เบอรี่ผมขาดแค่น้ำกับไฟตอนนี้อยากได้ไฟนะครับเดี๋ยวไปเปิด scroll กันด้วยแล้วก็อันนี้ครบหมดแล้ว3ท่านหลักเนาะเหลือแสงมืดไม่อยากหวังจริงแสงมืดไม่อยากหวังเลยนะรู้ว่ามันไม่มารู้ตัวดีนะว่าดวงไม่พอ แล้วก็นะครับ เอสเปรสโซ่นะก็คือนะครับ Lady Black Tea นะครับผมก็จะเป็นน้องเหมียวน่ารักนะอันนี้ของผมเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ไม่มีเนาะเอสเปรสโซ่ผมก็ครบทุกท่านแล้วนะก็ดีใจมากนะครับส่วน มัดแลนเนาะคุกกี้รสมัดแลนก็จะเป็นอัศวินช็อกโก้นะครับอันนี้มัดแลนผมขาดแค่ธาตุมืดนะครับที่เหลือครบหมดแล้วเนาะ ก็จะมีในส่วนของเพิ่มฟังก์ชันนะครับกฎพิเศษในการทดลองต่อสู้เนาะก็ มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของสงครามยึดครองซีซั่น10ล่วงหน้าเนาะเปลี่ยนนะครับพลังโจมตี monster จะเพิ่มขึ้น30เนาะแล้วก็พลังป้องกันนะครับธาตุน้ำจะลดลง50ในการต่อสู้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันแต่เวลาเล่นจริงมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกทุกคนนะครับ เอฟเฟกต์ทำลาย rune เนาะเอฟเฟกต์ ของเส้น rune นะ2ชิ้นขึ้นไปที่ติดตั้งไว้นะครับจะมี monster นะครับทุกตัวในการร่วมต่อสู้เนาะแล้วก็ จำกัด monster นะครับไม่สามารถใช้ราชินีน้ำแข็งในการต่อสู้ได้เนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สงครามยึดครองนะซีซั่น10นะครับตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ของเรานะเป็นทัวร์นาเมนต์นะก็ อันนี้ก็ผ่านไปก็ได้ครับ <laughs> เอาไว้ให้กิลระดับ3แดงเขาดูกันนะเราก็แบบ ทั่วๆไปก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะนะแต่เขาอัปเดตมาก็นะเล่าให้ฟังนิดนึง แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม pop-up การแจ้งเตือนนะครับเพื่อฉลองให้กับผู้ชนะ แล้วก็กิลที่ชนะนะครับผมมีส่วนของ SWC นะครับ World Final Tournament เนาะอันนี้ก็ บอกให้ดูเฉยๆช่างมันเถอะไปดีกว่าทุกคนนี่เลยนะฮะเรามาสะดุด ตรงนี้กันดีกว่านะครับสินค้าพิเศษเพิ่มเวลานะครับเพิ่มแพ็กเกจสุดพิเศษที่ระลึก SWC นะครับ2022 รอบนี้ไม่เหมือนทุกรอบที่ผ่านมาทุกคนมันแจ่มกว่านะ ถ้าเป็นน้องบูพูดน้องบูจะบอกมันเท่นะ ก็เป็น scroll นะครับที่คุณสามารถลุ้น 4-5 ดาวแสงมืดได้จริงๆครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับ เพิ่มโอกาสลุ้นครับทุกคนจริงๆเมื่อก่อนมันแค่เลือก5 ดาว 4 ดาวแล้วก็สุ่มมานะไอ้ได้ก็ได้ตาม scroll ที่เราเลือกอะใครที่ monster ขาดเยอะๆแพ็คเนี้ยน่าจัดน่าโดนนะครับแต่ผมไม่เคยเปิดได้เลยสักครั้งแม้แต่ครั้งหนึ่งหรืออาจจะเปิดได้ครั้งหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะไอ้ SWC เนี่ยแต่รอบนี้มันจูงใจทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าโดยคุณเลือก monster 4 ดาว 6 ตัวแล้วก็ 5 ดาว 6 ตัวนะครับระหว่างธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะที่เราต้องการนะครับเพื่อ summon 1ตัวหรืออาจสุ่มนะครับ monster ตัวใดตัวหนึ่ง ระหว่างธาตุแสงธาตุมืดนะแท้นะครับทั้งหมดก็เป็นได้นี่แท้ทั้งหมดก็เป็นได้นะครับโดยอัตราส่วนแล้วเนี่ยการที่ได้นะครับไอ้4-5 ดาวไอ้5ดาวตรงเนี้ยธาตุมืดอ่ะมันเยอะกว่าในคัมภีร์แสงมืดอีกนะครับ rate มันเยอะกว่าทุกคนนะครับไม่รู้มันเขียนหลอกให้เติมหรือเปล่าแต่คิดว่านะครับใครที่ไม่ด่วนเติมนะ น่าจะมีกิจกรรมแจกสักหนึ่งใบนะผมคิดว่าในอาทิตย์หน้ามันอาจจะมีกิจกรรมแจกก็เป็นได้นะครับเพราะว่า หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าผมจำได้มันแจกนะกิจกรรมมันแจกรอบนี้ไม่รู้แจกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกโอ๊ยผมไม่รอแล้วผมจัดเลยแล้วกันนะครับนี่เลย กับ Power Pay นะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยครับเติมถูกกว่าครับผมมาเปิดรัวๆมีเพื่อนในกิลด์ผมเติมไปแล้วนะครับเอามาขิง ได้ทั้งเพียววานิลาได้ทั้ง อะไรเพียววานิลาธาตุมืดนะครับแล้วก็ อะไรธาตุมืดอีกอะ เพราะว่าเขาเลือกไอ้นี่ไงเขาเลือกคุกกี้รันถูกไหมแล้วมันก็มีโอกาสสุ่มในธาตุแสงมืดนะครับอีกคนหนึ่งได้โฮลี่บุรีมืดอาร์คแสงผมก็เห็นนะมีคนได้อาร์คแสงเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนนะครับคำอธิบาย skill เนาะก็ช่างมันนิดนึงแต่ skill เหมือนเดิมนะประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ใครทักมาไม่รู้เดี๋ยวค่อยอ่าน <laughs> ไปดูดิว่าซีกมันจบหรือยังนะครับซีกผมรู้สึกผมตีไม่ทันนะ ตีไม่ทันนะครับติดงานแล้วก็ดูดิ ซีกนะครับซีกเนี่ยไปเจอ ไม่สามารถรับได้นะครับเนื่องจาก monster มากกว่าที่กำหนดโอเคเดี๋ยวขอเก็บมอนก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับเพื่อนๆเนื่องจากนะครับเนื่องจากอะไรล่ะเนื่องจากผมไปเจอกิวเด็กตัวเองแล้วก็ไป พอไปโพสในกลุ่มมีน้องคนนึงมาบอกว่าอุ้ย พี่นี่มันกิวผมนี่นะโอ้ทำไมโลกมันกลมอะไรขนาดนี้ครับทุกท่านมาเดี๋ยวไปกดรับก่อน เผื่อได้ไงเผื่อได้แสงมืดสักใบหนึ่งไงเดี๋ยวมาเปิดโชว์นะ เปลี่ยนกล่องแล้วกันนะ
บอกว่าจะเปิดตะกร้อ
ยังไม่มีหรอกเดี๋ยวมีเดี๋ยวพ่อให้เปิดเนาะ
นี่อยากเปิดแท็บเล็ต
อันนี้เอาไหมไม่เอานะ
พ่อหนูอยาก
เดี๋ยวเรามาเปิดกันทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
พ่อหนูอยากเปิดแท็บเล็ต
ในส่วนแพ็ค SWC มันจะมี SWC อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะเนี่ย
พ่อนี่น้ำอะไรอ่ะ
นะครับ
น้ำเย็นก็ได้
เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะ
พ่ออยากกินน้ำเย็น
ครับ
มีน้ำเปล่ามีน้ำไปกิน
อันนี้ก็คือ monster 5ดาวนะเราสามารถเช็คที่เราไม่มีได้เนาะ
หนูไม่กินน้ำแข็งอ่ะไม่กินน้ำแข็ง
เราก็เลือกเนาะอย่างของผมมาขาดอยู่ประมาณนี้นะ monster ธาตุไฟนะครับขาด1 2 3 4 5ขาด5ตัวนะครับตัวที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนาะ ธาตุน้ำนะน้ำผมขาดเยอะหน่อยนะ ก็อยากได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็โอ้มอนเก่าแล้วกันตัวไหนเดีย <laughs> ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ธาตุลมเนาะธาตุลมก็จะเป็นองค์เมียวนะครับแล้วก็ อันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็มี4ดาวนะครับ4ดาวแล้วก็สามารถเซตไว้ได้เนาะ4ดาวผมมีหมดแล้วนะครับเนี่ย หาตัวที่อยากเล่นหาตัวที่ up skill ได้นะ เนี่ยเราก็อาจจะเลือกนะครับอาจจะเลือกตัวที่เราอยากได้อยากเล่นนะทุกคนเนาะ เนี่ยก็เลือกเข้าไปนะ
พ่อ
ประมาณนี้เนาะ
อาบเล่น
นะครับเห็นไหมมันจะมีการ summon นะครับได้แสงมืดด้วยเนี่ยเขาบอกสามารถ summon นะครับแล้วก็กด summon นะครับสามารถไปเติมแพ็กกันได้เนาะอันนี้ผมมี4ใบนะครับเดี๋ยวให้น้องบูมาเปิดดีกว่านะ110ไปนะครับน้องบูมานี่แล้ว4ใบหรอก4ใบก็ลุ้นได้นะทุกคนนะ
ไม่พาต้องอุด เอามาลูก
นะครับ มี4ใบเองอะ
ก็
บูเร็วคลิปอยู่เร็วมาเร็ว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 เรามี4ใบรีบกดรีบกดรีบกดรีบไปหรอกเดี๋ยวคลิปยาว อ่ะ ไม่ใช่นี่ครับ อ่ะอีก3ใบน้องบูบอกเกินไปให้เปิด4ใบได้5ดาวเกินไปแล้วนะครับโอ้โหมีการสลับกดสูตรเองด้วยเฮ้ยคุกกี้5ดาวไป
คุกกี้คุกกี้
5ดาว5ดาวฉลองหน่อย5ดาวฉลองหน่อย
คุกกี้คุกกี้ปุ๊บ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 
แม้ถ้าเกิดได้5ดาวนี่ผมได้ปีกเลยนะมีปีกด้วยนะทุกคนอีกใบหนึ่ง
คุกกี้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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พาด้วย 5 ดาว5ดาว5 ดาวไว้ 5ดาวไว้5 ดาว5 ดาว
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้ครับน้องบูขอบคุณมากครับ4ใบพา2 ก็โอเคแล้วนะ
บายบายสวัสดีครับ
อ่ะนะครับใครอยากได้ก็ นะครับมาเปิดเอาแล้วกันเนาะนี่นะน้องบูนะจองคิวกันได้นะครับยังรับเปิดสกอร์อยู่ โอเค
อย่าดูการ์ตูน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
เราชอบการ์ตูนของเล่น
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ